ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของยูฟ่าหกห้าหกกันเช่นเดิมค่ะทุกคนค่ะ มาดูมาดูเออแม่สาวปล้นธนาคารกันนะคะทุกคนวันนี้พกทุนมาเก้าร้อยกว่าบาทนะคะทุกคนตีไปพันหนึ่งไปเลยอะมาดูโจรสาวนะคะทุกคนในหน้าของ พี จี นะคะ ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ bet ห้าสิบเปิด auto ไปเลย กดเยอะๆโอ้โห scatter scatter มาไหม จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วไหมโอ้โหตัว Q มา scatter ลงอีกดิ เอ ยังไงสามตัว ชนะการรางวัลหมุนฟรีสิบครั้งค่ะทุกคนโจรสาวในหน้ายูฟ่าหกห้าหกของเรา ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นเคยวัดตัวกลางมาอีกแล้ว โอ้โหสุดยอดชอบตัวกลางสุดเลยนะทุกคนค่ะ มาดูกันทุนไม่ถึงพันนะ วันนี้จะได้กี่บาท เออ มาอีกสี่ร้อยสวยพี่สวยคูณสามมาอีกดิไม่เข้าแล้วเหรอ ไม่เข้าแล้วเหรอ อือหือมาอีกสามร้อยบาทตัวเอยังสวยค่ะน้องๆ ยังไง ให้อภัยหรือเปล่า ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์คะ เออเหลืออีกสองการหมุนนะคะทุกคนค่ะ อือหือมาเถอะ คูณสี่แปดสิบยังสวยอยู่ สุดท้ายแล้วมาเต็มเต็มหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ลงอีกดิ ไม่ลงแล้วนะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตของเราแตกแล้วนะคะ เมื่อกี้หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ว่ารวมทั้งหมดแปดการหมุนฟรีของเรา สองพันเจ็ด ร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะทุกคนค่ะ มีทุนมาไม่ถึงพันก็ตีไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับยูฟ่าหกห้าหกของเรากำไรก็ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ในหน้าของ พี จี นะคะทุกคนเกมนี้สามารถเข้าไปเล่นได้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนเนี่ย ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ